จิตวิทยาในการครอบงำความคิดคนหมดใจให้กลับมารักคุณมากกว่าเดิม สิ่งที่พวกเราต้องทำความเข้าใจก็คือว่า ความรักเนี่ยครับมันคือการต่อสัญญาความรู้สึกอยากครับวันต่อวันครับแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าในความสัมพันธ์ตอนนี้เขารู้สึกว่าอยู่กับคุณคุณไม่สามารถตอบสนองซึ่งความอยากให้กับเขาได้ครับความรักเนี่ยคือการขายไอเดียครับให้คนคนหนึ่งเชื่อให้ได้ว่าถ้าเขาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับคุณแล้วมันจะมีความสุขครับต้องทำให้เขาติดหนี้ทางจิตใต้สำนึกก่อนครับทำให้ตื่นเต้นครับเช่นเลยครับการมอบของขวัญครับการที่คน แกะกล่องของขวัญในขณะที่กำลังแกะกล่องของขวัญเนี่ยใจมันจะลุ้นครับพอโดพามีนมันหลั่งมันเกิดความตื่นเต้นมากๆมันจะรู้สึกอบอุ่นกับคุณแบบบอกไม่ถูกแต่มันก็จะยังคงดูเหมือนกับว่าไม่สนใจแต่วันหนึ่งวันใดที่คุณเดินก้าวออกมาจริงๆมันจะอยู่ไม่ได้ครับถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับราคาเต็ม 8,900 บาทถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับจะแถม 13 จิตวิทยาชนะเกมรักราคา 3,900 รวมถึง 37 เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา 3,900 นะครับรวมถึง 39 จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่ 3 ราคา 3,900 มูลค่าทั้ง 4 คอร์สเนี่ย 19,600 บาทถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับโปรพิเศษเพียง 990 บาทเท่านั้นใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ LINE แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง 5 ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ